นักศึกษาคะ ก่อนอื่นเหล่าชื่อขอแนะนำคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งของวัตถุกันก่อนนะคะ คำศัพท์คำแรกเป็นคำนามค่ะ ก็คือคำว่าชู ชู คำว่าชูแปลว่าหนังสือค่ะ คำต่อมาคือคำว่า เป้าจื่อ เป้าจื่อ เป้าจื่อแปลว่าหนังสือพิมพ์นะคะ เป็นคำนามค่ะ คำต่อมาคือคำว่าเหอจื่อ เหอจื่อ เหอจื่อจริงๆแล้วคำคำนี้เราเคยเจอมาแล้วนะคะคำว่าเหอซึ่งเราเคยเจอมาเนี่ยเป็นคำลักษณะนามแปลว่ากล่อง แต่คำว่าเหอจื่อในที่นี้เป็นคำนามก็แปลว่ากล่องเช่นเดียวกันค่ะ คำต่อมาคือคำว่าเตี้ยนเหนา เตี้ยนเหนา คำว่าเตี้ยนเหนานะคะถ้าจะแยกสองตัวอักษรออกมาตัวอักษรตัวแรกนะคะคือเตี้ยน เตี้ยน เตี้ยนเพียงตัวอักษรเดียวนะคะแปลว่าไฟฟ้าค่ะส่วนอีกตัวอักษรหนึ่งเหนา เหนา เป็นคำนามแปลว่าสมองค่ะเมื่อสองตัวอักษรนี้มารวมกันนะคะเตี้ยนเหนาจึงแปลว่าคอมพิวเตอร์ค่ะ คำต่อมาคือคำว่า เตี้ยนชื่อจี เตี้ยนชื่อจี ถ้าจะแยกคำเตี้ยนชื่อจีออกมานะคะก็จะแยกได้เป็นสองคำค่ะ เตี้ยนชื่อ แปลว่าโทรทัศน์นะคะส่วนคำว่าจีก็หมายถึงอะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องจักรเครื่องกลนะคะหรือเครื่องมือค่ะเมื่อรวมกันเป็นเตี้ยนชื่อจีก็หมายถึงโทรทัศน์แต่ต้องเป็นตัวเครื่องของโทรทัศน์นะคะไม่ได้หมายความรวมถึงรายการโทรทัศน์ใดๆนะคะ คำต่อมาค่ะก็คือคำว่า กุ้ยจื่อ กุ้ยจื่อ คำว่ากุ้ยจื่อแปลว่าเชลฟ์หรือชั้นสำหรับวางของนะคะ คำต่อมาคือคำว่าตงฉี ตงฉี คำว่าตงฉีเป็นคำนามแปลว่าสิ่งของแต่เมื่อเราแยกตงฉีออกมาเป็นสองตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรตัวแรกคือคำว่าตง ตงเพียงตัวอักษรเดียวนะคะ เป็นคำนามแปลว่าทิศตะวันออกค่ะส่วนอีกตัวอักษรหนึ่งคือชี ชีปกติชีถ้าอยู่ตัวเดียวนะคะเราจะออกเสียงหนึ่งเต็มเสียงค่ะชีตัวเดียวก็เป็นคำนามแปลว่าทิศตะวันตกค่ะ แต่เมื่อเราเอาตงกับชีมารวมกันนะคะเป็นตงฉี ตงฉี เราจะต้องออกเสียงพยางค์เสียงหลังให้ออกเสียงเบาเป็นตงฉีแปลว่าสิ่งของค่ะ คำต่อมาค่ะคือคำว่าอีจื้อ อีจื้อ อีจื้อแปลว่าเก้าอี้นะคะเมื่อสังเกตเสียงเนี่ยจะมีเสียงที่คล้ายๆกับคำในภาษาไทยคือเก้าอี้เก้าอี้อีจื้อเสียงคล้ายกันค่ะ ถัดมาเป็นคำกริยานะคะคำว่าจ้าย จ้ายคำว่าจ้ายที่เราจะเจอในบริบทของสัปดาห์นี้นะคะเป็นคำกริยานะคะนอกเหนือจากกริยาเนี่ยจ้ายสามารถเป็นคำบุพบทได้ด้วยนะคะแปลว่าอยู่ที่ค่ะ คำต่อมาเลยค่ะคือคำว่าข้านเต้าข้านเต้าคำว่าข้านเต้านะคะเราเคยเรียนคำว่าข้านตัวอักษรแรกไปแล้วแปลว่ามองหรือดูนะคะส่วนคำว่าเต้าเนี่ยแปลว่าถึงเมื่อสองตัวอักษรนี้มาวางต่อกันเป็นข้านเต้า จะแปลว่ามองเห็นหรือเห็นก็ได้ค่ะ คำต่อมาคือคำว่าชัว ชัว คำว่าชัวเป็นคำกริยานะคะปกติจะแปลว่าพูดหรือบอกนะคะแต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะแปลได้ว่า คิดว่าหรือเห็นว่าก็ได้ค่ะ คำต่อมาคือคำว่าฟ่าง ฟ่าง คำว่าฟ่างเป็นคำกริยาค่ะแปลว่าวาง หรือวางไว้ค่ะ คำต่อมาค่ะก็คือคำว่าอิงกาย อิงกาย อิงกายเป็นคำกริยาช่วยค่ะนั่นหมายความว่าเมื่อเราใช้คำว่าอิงกายในประโยคภาษาจีนเราจำเป็นจะต้องมีคำกริยามาวางไว้หลังอิงกายนะคะ ตัวอย่างเช่น我应该看书我应该看书ฉันควรจะอ่านหนังสือค่ะ คำต่อมาคือคำว่าอิงหยู อิงหยูคำว่าอิงหยูนะคะตัวอักษรหยูตัวที่สองเราเคยเจอมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะหยูเนี่ยแปลว่าภาษาส่วนตัวอักษรตัวแรกคืออิงอิง เป็นคำที่เลียนเสียงมาจากภาษาอังกฤษนะคะมาจากคำว่า English นะคะก็คือมาจากคำว่า English แล้วกลายมาเป็นเสียงภาษาจีนว่าอิงนะคะเพราะฉะนั้น อิงหยูจึงแปลว่าภาษาอังกฤษค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคำที่พูดถึงทิศทางในภาษาจีนนะคะคำแรกนะคะก็คือคำว่าช่างหรือช่างเมียน นะคะคำว่าช่างหรือช่างเมียนจะแปลว่าด้านบนหรือข้างบนค่ะ ซึ่งก็จะตรงกันข้ามกับคำว่าเชี่ยหรือเชี่ยเมียน เชี่ยหรือเชี่ยเมียนนะคะแปลว่าข้างล่างหรือด้านล่างค่ะ และคำต่อมาคือคำว่าเฉียนหรือเฉียนเมียนแปลว่า ข้างหน้าหรือด้านหน้าค่ะ และคำสุดท้ายที่เป็นคำตรงกันข้ามกับคำว่าเฉียนเมียนเมื่อสักครู่ก็คือโฮหรือโฮเมียนโฮหรือโฮเมียนนะคะแปลว่าข้างหลังหรือด้านหลังค่ะ เอาละค่ะคำศัพท์ที่เหล่าชื่อได้แนะนำเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปชมบริบทของการสนทนาที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ที่เหล่าชื่อได้แนะนำไปค่ะ
你有看到我的英文书吗？
我刚才看见桌子上有一本，不知道是不是你的。
你说这些东西我应该怎么放？
我们通常盒子放在椅子下，报纸放在柜子后面，电脑放在电视机前。
好的，谢谢。
นักศึกษาคะเราได้เรียนรู้คำศัพท์และทำความเข้าใจกับบทสนทนากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนักศึกษาลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะว่าพอจะเข้าใจกับคำศัพท์และบทสนทนามากน้อยแค่ไหนนะคะ